ใครพลาดคันนี้แล้วจะเสียใจ Mercedes-Benz A170 Avantgarde Auto ปี 2008 เพื่อนๆ โอ้โห เลขไมล์น้อยๆไมล์120,000 กว่ากิโลไมล์แท้ๆเลย สีดำทรงสปอร์ต รถน่าใช้คล่องตัวขับขี่ดีๆนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.7 เบนซินนะครับผม สวยๆเลยรถเดิมๆทั้งคันน่าใช้สุดๆนะครับ ใครสนใจรีบเลยราคา 289,000 บาทไม่มีอีกแล้ว จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะเพื่อนๆ ใครสนใจรีบเลยซื้อสดไม่บวก VAT มาเลยครับคันนี้ สวยเดิมทั้งคันน่าใช้สุดๆ ขึ้นชื่อว่า Mercedes-Benz เนี่ยสุดยอดอยู่แล้วเพื่อนๆ พอมาเป็นมือสองไม่น่าเชื่อ จากราคาล้านกว่าเพื่อนๆ วันนี้เอาไปเลยครับกับ 289,000 บาท โอ้โห รถผู้หญิงขับดี คุณผู้ชายขับได้ มีหน้าจอ Android กล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเบาะปรับไฟฟ้ามาด้วย สวยจริงนะครับ มาดูตัวจริงรับรองไม่ผิดหวัง สวยแน่นอนครับ ตรงปกแน่นอนครับ คันนี้จอดอยู่กาญจนาภิเษกนะครับ ห้ามพลาดใครสนใจ โทรมาเช็ครถก่อนที่นี่ขายเร็วมากเลย ติดจองมีบริการส่งทั่วประเทศด้วย 0885845375 นะครับ 0885845375 รถในฝันของใครหลายๆ คนรีบจองเลย